ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวแปลงมันสำปะหลัง ตากล้อง นะครับ แปลงนี้เป็นพัน แปดสิบเก้า นะครับ พันมันสำปะหลัง พันแปดสิบเก้า ตากล้องซูมเลยครับนี่พันมันเขียว ครับ เป็นไงครับ แปลงนี้มี จำเป็นจำนวน สามสิบไร่ นะครับตากล้องค่อยๆแผนภาพไปเลยครับกว้างๆครับ อาณาจักรมันสำปะหลังของเรานะครับ แปลงนี้อายุ สามเดือน นะครับเป็นมันที่เรา หยดน้ำไว้ นะครับ นี่ครับ เขียวๆเลยนะครับนี่เราใช้น้ำ หมัก ขี้หมู น้ำหมักขี้หมูในการฉีดพ่นนะครับแล้วก็ ใส่กับน้ำหยดด้วย ครับผม ระยะห่างร่องก็ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับระยะห่างระหว่างต้นก็หนึ่งเมตรเช่นเดียวกัน นะครับ สามสิบไร่ใช้ท่อนพันธุ์ประมาณ สี่พัน ต้นนะครับ ใช้ท่อนพันธุ์ประมาณ สี่พัน ต้น นี่นะครับอายุ ก็บอกไปแล้วนะครับสามเดือน นะครับ สามเดือน แต่กล้องตามมาเลยครับ มันเขียวๆนะครับแดดจะร้อนๆหน่อยนะครับวันนี้มันจะใบห่อๆนิดนึง ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาถ่ายดูตอนเช้าอีกที นี่เป็นพันแปดเก้านะครับ ครับ ทางฟาร์มเราก็ ไม่ได้เลี้ยงแต่งัวนะครับ ทำไร่มันด้วย แล้วก็มีแปลงหญ้าเนเปีย ทำนา แล้วก็มีอ้อยนะครับ แล้วอนาคตเราจะวางแผน โดยการจะทำน้ำอ้อยคั้นน้ำนะครับ อ้อยคั้นน้ำ แล้วก็จะทำผลิตภัณฑ์อ้อยคั้นน้ำแล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆนะครับ ถ้ายังไงแล้ว ช่วย กดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม อันนี้ขอฝากไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ